เนี่ย เอ้ยแอบเฮ้ยมีท่อหน่อยหนึ่งไหม
ท่อมา
มีท่อหนึ่งหนึ่งใช่ไหมน่าจะเป็นโฉมที่แม่งยอดขายถล่มทลายแล้วไอ้พวกมาใหม่ครับผมนะใครกำลังตามหาอยู่มีในยุคนึงเนี่ยแม่งตามหากันในควากเรียกว่าขาดตลาดนะครับยอดขายถล่มทลายกับคันนี้เลย Honda Civic เอฟ ซี ครับผมนะคันนี้ก็มีลงจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์มาเต็มเพิ่งเข้ามาใหม่ๆวันแรกเดี๋ยวเราไป test ช่วงล่างก่อนไปลอง test ได้ก่อนครับว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะแต่อาจจะต้องถอยหลังลงมั้งนี่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก็เข้ามาก่อนจะออกไปก็ให้ดูกันก่อนแล้วกันพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมตามสไตล์ของ Honda ครับผมทรงสปอร์ตจอเป็นจอเดิมแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้เรียบร้อยครับลูกค้าคันนี้นะฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกติมี Econ Mode มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโคครับผมนะแล้วก็มีอันนี้ชามะนาวนะครับผมของน้องตูนเขานะอันนี้ก็เขาก็เปลี่ยนในนี้มาให้เป็นกระจกตัดแสงอันเบอร์เรอร์เลยซีวิคขับยังไงมันก็รู้สึกแบบรู้สึกเท่เอาพูดตรงนะน่าจะเป็นโฉมที่แม่งยอดขายถล่มทลายและไอ้พวก F Civic เอฟ ซี เอฟ เค เนี่ย เอ้ยแอบเฮ้ยมีท่อหน่อยหนึ่งไหม
ท่อมา
มีท่อหน่อยหนึ่งใช่ไหมเออเดี๋ยวไปดูกันนะไปดูพร้อมกันนะครับผมแต่โดยรวมนะครับผมนะ steering ดีมากครับวันนี้นะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีดีดีไงทำไมผมถึงรู้ปกติคนเรารักษาอะไรทั้งอย่างหนึ่งอ่ะเรารักษาคุณภาพอยู่แล้วถ้าเป็นรถนี่ก็เรื่องกลิ่นในรถที่สำคัญนะครับผมผมเชื่อว่าคนรักรถมันไม่มีใครปล่อยรถเหม็นหรอกนะเช่นคันนี้หอมมากกลิ่นแบบเขาเรียกว่ากลิ่นสะอาดนะเขาเรียกว่ากลิ่นสะอาดนะครับผมอันนี้ดีมากที่ผมชอบเลยนะครับผมนะส่วนเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังนะครับลูกค้าแต่เป็น manual อยู่นะแต่ค่อยมาดู detail พร้อมกันนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับผมแล้วคุณพี่ยังไงฮัลโหลดีนะรถเติมรถเราน้ำมันล้วนนะลูกค้านะเออเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะถ้าติดแก๊สเมื่อไหร่ในข้างหน้าไปครับผมแน่นอนเลยนะ
แม่งเลย
เออขับอย่างนี้เอาดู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 เปิดไฟเลี้ยวขวาดูเลี้ยวซ้ายมันคือยังไงนี่โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาจอดลงๆกันแป๊บนึงนะจ๊ะมาโชว์ความสวยของคันนี้กันหน่อยโอเคมาดูโดยรวมกันข้างหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับผมนะข้างหน้าก็ประมาณนี้เบาะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังครับผมตัดสลับลายนะครับผมเดี๋ยวขอเอาขึ้นมาให้แป๊บนึงนะครับผมอ่าอันนี้ทำลายคล้ายๆ Kevlar นะครับผมนะแล้วเบาะเขาบอกทุกคลิปก็คือเบาะคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เห็นนะแต่คงตะเข็บมันยังไม่ล้มนะครับกดแล้วคืนมือคืนมือนะครับผมนะพูดถึงเรื่องความสะอาดคันนี้ก็ผมกี่ชั้นวะเนี่ยหนึ่งชั้นนี่ตรงรุ่นนะ Civic สองชั้นครับผมโอ้โหสามชั้นนะครับโอเคผมสามชั้นนะใส่ใจเรื่องความสะอาดนั่นเองนะครับผมนะในช่องเก็บของก็ลึกพอสมควรนะข้างหน้าก็โดยรวมไม่มีอะไรต้องตินะเพราะว่ามันใหม่หมดเลยนะครับผมนะช่องเก็บเอกสารโอเคมีกล้องอันนี้รอไทเน็ตอันนี้แอร์บงแอร์แบ็กตัดลงมาเป็นพลาสติกทำลายพลาสติกทำลายครับผมทำคล้ายๆลายไค Kevlar ครับตัดเป็นมาเป็นสีโครเมียมนะแล้วก็เป็น soft touch อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็น hard case ทั้งดุนเลยอ่าประมาณนี้แล้วกันนะไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าว่ามันนั่งสบายหรือเปล่าไปครับในส่วนของเบาะหลังนะครับผมนะถามว่านั่งสบายไหมผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามหนักเจ็ดสิบครับผมนะนั่งเบาะหลังนี่ legroom เห็นไหมเหลือๆ headroom ก็เหลือมากครับผมนะนั่งแล้วมันเหมือนนั่งอยู่ในหลุมอะนึกออกไหมเออแต่ถามว่าเมารถไหมกระจกอะมันเป็นวิสัยทัศน์ตอนยาวนะครับลูกค้านะก็ทำให้ไม่อึดอัดมากนะอีที่ห้อยโคงห้อยของตรงนี้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะมีที่จับแล้วก็ที่พักแขนองศาเป็นยังไงเออแอบเตี้ยไปหน่อยนะถ้าไซส์ผู้หญิงมามาสักเมตรหกเมตรห้าเมตรหกห้าประมาณนี้น่าจะกำลังดีครับผมนะแต่ที่ไหลผมแอบตกนิดนึงนะที่วางแก้วน้ำสองใบแต่สภาพโดยรวมต้องให้เขาเรื่องสภาพจริงๆแม่งใหม่มากอ่ะลูกค้าดูตามนิ้วผมเลยนะนี่เห็นไหม ใหม่จริงนะครับผมนะให้เขาเรื่องสภาพจริงๆนะครับผมนะส่วนข้างหลังนี่ก็มีคาทรง car seat มาให้เรียบร้อยครับผมนะและผมชอบผมมากเลยนะไอ้ตัวนี้ขอได้ไหม ไอ้ผมลายดอกไม้เนี่ยสะดุดตาเหลือเกินไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าไปไปก่อนไปห้องเครื่องขอมาโวมันนิดข้างหลังนิดนึงขอโทษทีสำหรับด้านท้ายของเขาครับผมอย่างที่เห็นไปก็เป็น Civic ก็คือมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยมีกล้องอันนี้เจ้าของเก่าติดมาเองนะครับผมนะแล้วก็มีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตเห็นไหมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับผมเป็นคุมโทนดำแดงนะครับผมนะตัดกับสีขาวลงตัวพอดีสวยๆนะครับผมไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าอ่าห้องเครื่องเขาตามสไตล์ Civic อันนี้คือเพิ่งเข้ามาใช่ไหมถูกไหมมันไม่ได้มีการอาบนงอาบน้ำหรือว่าบิวอะไรมากมายครับผมนะคันนี้มันสวยเดิมอยู่แล้วนะห้องเครื่องแห้งๆไม่เคยมีชนไหนมีความครับลูกค้าน็อตไม่เคยขยับครับผมนะดูได้เลยคานดงคานเดิมไล่มาเห็นไหมสวยทุกอย่างทุกอย่างมนๆกลมๆครับผมนะมอกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับหรือว่าถ้าในกล้องมันดูไม่ไม่ชัดอะมาดูคันจริงได้นะพี่นะที่ดรีมคาร์นะจ๊ะเออนะงั้นก็ฝากคันนี้ไปด้วยแล้วกันเข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำกับ Honda Civic เอฟ ซี สีขาวครับผมนะชมนี้บอกเลยว่าในยุคนึงเนี่ยติดตลาดมากๆและวันนี้ก็ยังติดอยู่นะราคานี้ได้ของแต่งมารอบคันไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์รวมถึงแม็กสภาพคุ้มค่าแน่นอนนะไงก็เจอกันที่ดรีมคาร์นะครับผม